ใครเคยไปกินร้านนี้เนี่ยจะรู้ว่าเขาจะดังเรื่องเนื้อย่าง แล้วเนื้อย่างของเขาเนี่ยจะเสิร์ฟมาแบบกระทะร้อนนะคะ คือเนื้อหมักสูตร สามสิบ ปีของที่ร้านนะคะ สูตรลับค่ะ เขาบอกอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามาชิม ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมคะ อืม ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเคาะกระทะ Hungry Box นะคะ วันนี้ค่ะกลับมาเจอ อี พี ล่าสุดนะคะ ที่นานมากที่เราไม่ได้แนะนำอาหารกันที่บ้านนะคะ วันนี้ค่ะเกิดอยากจะกินอาหารที่บ้านปิ้งย่าง อยากจะกินจิ้มจุ่ม แล้วก็อยากจะกินอาหารอีสานนะคะ เราก็เลยเลือกร้านนี้ค่ะเพื่อนๆร้านลำดวนเนื้อย่างนั่นเองนะคะ ไม่ไกลจากบ้านเราค่ะ ร้านนี้จะอยู่ที่อ่อนนุชนะคะ เปิดมานานมาก นานมากหลายสิบปีแล้วมั้ง แต่ก็ยังคงไม่มีที่จอดรถเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออยากจะให้ร้านอ่ะไปอยู่ในที่ที่สามารถจอดรถได้สะดวกกว่านี้นะคะ แล้วเราจะได้ enjoy กันที่ร้านได้เนาะ ใครเคยไปกินร้านนี้เนี่ยจะรู้ว่าเขาจะดังเรื่องเนื้อย่าง แล้วเนื้อย่างของเขาเนี่ยจะเสิร์ฟมาแบบกระทะร้อนนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราไม่มีกระทะร้อนนะคะ เราก็เลยแบบ ใช้แค่กระทะที่เรามีที่บ้านนะคะ กระทะไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนื้อที่เด่นๆของร้านนี้นะคะ ก็คือเนื้อกรอบค่ะ ตัวนี้จะเป็นคล้ายเป็นเนื้อน่องลายนะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อน่องลายนะ แล้วก็สไลด์มาแบบนี้เลยค่ะ จะมากับเนยหนึ่งก้อนอย่างนี้นะคะ โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว อีกจานหนึ่งนะคะที่เราสั่งมานะคะ ที่เห็นดำๆนี้คือไม่ใช่ว่าเนื้อเสียหรือว่าทิ้งไว้นานนะคะ แต่อันเนี้ยคือเนื้อหมักสูตร สามสิบ ปีของที่ร้านนะคะ สูตรลับค่ะ เขาบอกอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามาชิม นอกจากปิ้งย่างแล้วนะคะ ยังมีเซตจิ้มจุ่มค่ะเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้ที่คุณแม่สั่งมาเนี่ยจะเป็นเซตรวมนะคะ มีเนื้อน่องลาย สะใบายนาง แล้วก็ตับนะคะ แล้วก็เซตผักค่ะ น้ำจิ้มเนี่ยจะมีมาให้สองแบบค่ะ ของทานเล่นนะคะ นั่นก็คือปากเป็ดทอดนั่นเองนะคะ นี่ปากเป็ดทอดของเขาเนี่ยจะผ่าครึ่งมาแบบนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ลาบค่ะ ลาบของเราวันนี้นะคะ สะใบายนางค่ะ คือช่วงนี้อยากจะกินสะใบายนางเป็นพิเศษไม่รู้ทำไมนะ เฮ้ เริ่มเลยแล้วกันนะคะ เราจะกินปิ้งย่างกันก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะใส่เนยก่อน ใส่เนยให้รู้ว่าร้อนหรือยังนะ มาชิมอันนี้ก่อน ปากเป็ดทอดใครชอบกินบ้างอันเนี้ยปากเป็ดทอดเด็ดที่สุดคือตรงลิ้นนะคะ อืม อืม คือร้านนี้ถ้าไปกินที่ร้านมันจะทอดมาใหม่ๆ มันจะกรอบกว่านี้หน่อยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราสั่ง เดลิเวอรี่ เนาะ ก็อย่างที่รู้ว่ากว่าจะถึงบ้านเราก็ยมเรียบร้อย เขาจะเสิร์ฟคู่มากับนี่นะคะ กระเทียมเจียวแบบนี้นะคะ อืม อืม ไม่มีความกรอบเหลือแล้ว แต่โดยรวมคือรสชาติดีมาก เพราะว่าเขาหมักมันเข้าเนื้อ เค็มๆมันๆ อืม ระหว่างนี้นะคะ กระทะของเราก็ร้อนแล้ว จะมาย่างอันนี้ นี่เป็นไง ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมคะ ส่วนตัวคือเราชอบมาก ไม่ว่าจะเอาไปย่าง เอาไปต้มอะไรเงี้ย มันก็อร่อยนะ พอย่างเสร็จลายมันจะคล้ายสมองนิดนึง เห็นไหม กินกับน้ำจิ้ม จิ้มแจ่วนะคะ อืม texture จะกรอบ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 เพราะมันจะมีเอ็นแบบแทรกอยู่ในเนื้อนะ โอ้ มื้อนี้เรากินคนเดียวนะคะ ไม่มีใครแย่ง เรามาชิมเนื้อหมักสูตรลับสามสิบปีของทางร้านนะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเนื้อส่วนไหนนะ แต่ไม่มีมันแทรกเลย เราจะบอกว่าราคาเนื้อร้านร้านนี้ไม่ได้แรงมากนะ อย่างเงี้ย จานหนึ่งก็สองร้อยสามสิบบาท จริงเขาคือร้านแบบร้านอีสานนะ อาหารของเขาก็จะออกแนวแบบส้มตำปูปลาร้าใดๆอะไรอย่างเงี้ย รสชาติก็ค่อนข้างที่จะจัดจ้าน เพราะฉะนั้นใครที่ชอบอาหารอีสานแนะนำร้านนี้จริงๆ อันนี้คือลาบสบายนางนะคะ ทำไมมันจืดอ่ะ ลาบสบายนางจืดไปหน่อย มันจืดไงไม่รู้ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่แนะนำ ถ้าลาบก็สั่งเป็นพวกลาบหมูลาบอะไรไป อืม เนื้อได้แล้วนะคะ แน่ อืม ตอนแรกเราเห็นเนื้อแบบนี้เราคิดว่ามันต้องเหนียวแน่ๆเลย ปรากฏว่ามันนุ่มนะ ขนาดแบบ เราย่างค่อนข้างสุก แล้วเนื้อก็ไม่ได้สไลด์บางนะ อร่อย อร่อยมาก นุ่ม ต่อมาเรามากินจิ้มจุ่มกันนะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้มจุ่มของเขานะคะ จะมีรสชาติแบบหวานกลมกล่อมนะคะ แล้วก็จะมีหอมกลิ่นเครื่องเทศ ตอนนี้เรารอให้มันเดือดก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ผัก เนื้อสัตว์เราก็น่าจะสุกแล้ว หืม หอมมากอะ เครื่องที่เขาลงไปในหม้อนะคะ นี่ น้ำจิ้มที่เขาให้มาให้มาสองแบบนะคะ ใครที่ชอบแบบ สไตล์แบบว่าจิ้มแจ่ว หรือว่าสไตล์ซุกี้ก็เลือกกินได้ปกตินะคะ อันนี้ตับนะคะ อืม อร่อย อร่อยมาก อืม อร่อย อืม ใครที่ชอบกินอะไรร้อนๆนะ จิ้มจุ่มก็เป็นทางเลือกหนึ่ง วันนี้รู้สึกฟินมาก ประทับใจมาก ร้านนี้เป็นร้านหนึ่งในดวงใจของเราเลยนะ ถ้านึกอะไรไม่ออกตอนเย็นอะไรเงี้ย ก็คือ เออ จะพุ่งตัวไปร้านนี้เลย ถึงแม้ช่วงนี้ทุกอย่างมันแพงไปหมดเลยนะ บางร้านก็เพิ่มราคานู่นนี่นั่น แต่ว่าร้านนี้เรายังไม่เห็นเขาปรับราคานะ สำหรับใครที่อยากจะตามไปกินร้านนี้นะคะ เราเดี๋ยวเราจะขึ้น detail ของร้านไว้ให้นะคะ ว่าร้านเปิดปิดเวลาไหนอะไรเงี้ย ก็ตามไปกินดูได้ค่ะ บางวันก็อาจจะต้องโทรจอง บางวันก็ walk in ได้เลยนะคะ อืม ต่อให้คุณอยู่ไกลแค่ไหนนะ ถ้าคุณมาร้านนี้นะคุณไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่เสียน้ำมันไปฟรีๆแน่นอน ค่ะวันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และใครอยากจะกินตามคุณแม่นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง detail ร้านลำดวนเนื้อย่างไว้ให้ค่ะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครที่ชอบร้านนี้ก็แนะนำให้ไปกินที่ร้านนะคะ แต่ว่าก็หาที่จอดรถยากนิดนึงนะ ถ้าไปก็แนะนำให้ไปด้วยรถแบบแท็กซี่หรืออะไรก็ว่าไปนะคะ ถ้าไปรถส่วนตัวเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านในซอยละแวกนั้นได้